นี่ นี่ มัน อ่ะแล้วก็ใส่ครีมทำอาหารลงไปเลยจ้ะพี่ติ๊ก
Nökö, nökö kermaa.
เอาบีเจอเห็ดไอ้นี่เห็ดหนังไก่เห็ดหนังไก่โอ้เละ อันนี้ได้ ทุกคนดูดอกเบลเลอร์เลย นี่ เขี่ยสิอันนู้นก็โอ้คงไปแล้วแหละ นู่นได้อันนี้อันเดียว โอ้ย นี่เดี๋ยวจะเขี่ยมือเลยนะ นี่นะดู อันนี้คือเห็ดหนังไก่ ว่าแล้วโอรากัสนะคะว่าแล้วโอรากัส อันนี้คือเห็ดสองดาวแต่ถ้าเป็นเห็ดหนังแก่จะสามดาว นี่นะคะนี่เห็ดสองดาวนี่ แต่ว่าอันนี้คือแบบดูค่ะหนอนเจาะละ นี่เบียวขึ้นมาให้ดูเฉยๆ นี่เนาะเชื้อเขาก็จะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ ไป นี่ โอ้ดู มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ แล้วก็นี่นะคะ นี่ โอ้โหดูสิ นี่ โอ้โหดูดอกนั่นสิ ดูนู่นอยู่ข้างในอ่ะ เบลเลอร์เลย โอ้โหเดี๋ยวต้องดูก่อนมีอะไรหรือเปล่าข้างในอ่ะ ได้ไหม อืม ปึ๊บอุ้ยกลัว ไม่กลัว กลัวแต่อยากได้เห็ดเฉย อืม อืม นี่ นี่ โอ้ นี่ ขายาวเฟื้อยเลยนี่นะฮะ เห็ดดำสวยมาก นี่ ดูขา โอ้ย โอ้ยฟินมากทุกคนฟินฟินนะ อืม อืม นี่ นี่ ดูสิทุกคน เยอะมากเลยตรงนี้มีแต่ดอกใหญ่งั้นเลย เนี่ยดู โอ้โห นี่เนาะ นี่นะคะ อืม ดูสิ ทุกคนสวยมาก นี่เพิ่งจะเจอกลุ่มแบบนี้แหละครั้งแรก นี่ นี่ มัน นี่ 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 อืม อืม จะ ดึง ดึงแล้วก็ดึงแล้วก็ดึง แล้วก็ดึง นี่ สาวลินให้ฟังหน่อย สาวลินให้ฟังหน่อย
เอาไม่ใช่
เอา
ตับเต่าอยู่เมื่อกี้ อย่าทำให้เขว
อย่าทำให้เขว นี่โอ้ ดี นี่ โอ้ ทำไมสวยงามขนาดนี้ล่ะ นี่ทุกคน มันก็เลยจะขึ้นมาเป็น ทั้งยวงเลยเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องดึงทีละแบบเออดอกสองดอกเงี้ยเออ ดึงทั้งหมดนี่ก็ขึ้นมาแบบเห็นไหม ดอกเล็กที่เราจะเหลือไว้ก็ขึ้นมาด้วยเนี่ยเห็นไหมอืม โอ้โห โอ้ดี ดี นี่ มีเวลาสัก สิบนาทีไปดึงตรงเนี้ย กว่าจะหมด <laughs> คือมันเยอะเนาะเห็ดอะ คือเห็ดมันเยอะมันต้องใช้เวลานิดนึงนี่นะคะ นี่ เห็ดอะไรเห็ดเอาไปทำอะไรก็อร่อยเห็ดตัวเนี้ยอืม จริงนะ คือถ้าสดนะคะถ้าแห้งอ่ะก็จะ drop ความอร่อยลงไปอีก จริงนะ อันเนี้ย นี่ ไป นี่กลุ่มข้างหลังอีก นี่ เดินหานี่นะนาน แต่ว่าถ้ามันออกตรงไหนถ้าเราจำได้อย่างเงี้ยมันก็จะเอ่อ ออกที่เดิมนะคะดูดูดอกนี้สิ จืดึงนี่ โอ้โหสวยงามอืม นี่ โอ้ งานดี งานดี อืม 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 อืมอุ้ย ดูสิจ๊ะดอกเบลเลอร์เลย อืมดู ขาเขอขึ้นมาหมดดู โอ้โห อันนี้อะไรล่ะนี่ มันพยายามจะขึ้นน่ะเนาะ ดูโอ้ยเนี่ยถ้าเป็นหญ้าแบบนี้ก็จะเก็บยากมาก ดู ดู หญ้ามันจะตัดเนาะเห็ดมันเปราะ โดนหญ้าแบบเนี้ย อู้ นี่ นี่อีก โอ้ อุ้ยขา ขาเห็ดนะ ยาวดีจัง โอ้นี่ นี่ดูสิ ดอกเล็กดอกน้อยโอ้โหดู โอ้ยรับสมัครมือ ถือตะกร้าจ้ะ <laughs> แล้วก็ จ้วงเห็ด นี่ แล้วก็ดูอู้ยอันนี้ดอกใหญ่ เนี่ยมันต้องดอกแบบเนี้ยเนี่ย นี่ มันกำลังออกอะเนาะ เนี่ยค่ะ อืม อืม อุ้ย ลากขึ้นมาด้วยเนี่ย โอ้โห ดอก นี่เต็ม เนี่ยขึ้นตามดินอย่างเงี้ยเห็นไหมมันขามันจะสั้น นี่ ขามันสั้น อู้ดูสิโอ้สวย ดูเมื่อกี้ที่ดึงขึ้นมาเพียบเลย เล็กๆอ่ะนี่แล้วก็ แอบเห็นดอกนี้ นี่ เดินไปเดินไป เดินออกแล้วจ้า ทุกคนจ๋า ก็นี่นะคะอันนี้คือเห็ดดำเนาะที่บีไปเก็บมาเนาะเผอิญว่าวันนี้นะพี่ติ๊กซื้อปลามาจ้าอันเนี้ยมันจะเป็นปลาคล้ายๆแซลมอนนะคะแต่ว่าไม่ใช่เนาะมันก็คือไต้หมีนั่นเอง ถ้าเราซื้อปลานะถ้าเห็นเป็นแบบสีซีดๆแบบนี้นะคะอันนี้คือปลาที่มาจากธรรมชาตินะคะถ้าเป็นแซลมอนที่แบบว่าสีส้มแบบสีสวยๆอันนั้นคือปลาเลี้ยงนะคะแต่ว่าเลี้ยงจากธรรมชาติเนาะอืมก็เดี๋ยวบีจะให้ดู นี่นะคะเห็นไหมลายเขาก็จะคล้ายๆปลาแซลมอนเนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือไต้เหม็นก็คือเป็นญาติๆกันนั่นแหละเดี๋ยวบีจะเอาเข้าตู้อบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำซอสเห็ดกันจ้ะ ลงมือลุย อ่าทุกคนอันนี้คือบีสับสับเห็ดเนาะแล้วก็ลงกระทะนะคะก็คือห้ามใส่น้ำห้ามใส่อะไรเลยอันนี้คือน้ำออกมาจากเห็ดนะเราต้องผัดแบบนี้ค่ะคือไม่ต้องใส่อะไรเลยใส่แค่เห็ดลงไปในกระทะนะคะก็คือผัดไปเรื่อยๆเนี่ยแหละให้น้ำมันระเหยเนาะให้น้ำมันแห้งนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่นะคะอันนี้ก็คืออ่า ชาลอตนะบีกินหอมหอมหัวใหญ่ไม่ได้เนาะเออก็เลยต้องใส่แชลอตแทนเนาะก็คือถ้าสมมติว่าใครกินหอมหัวใหญ่ได้ก็ใส่ก็จะดีกว่าเออ
Täräytän tähän vähän.
เดี๋ยว นะคะแต่ว่าบีกินหอมหัวใหญ่ไม่ได้ก็ใส่แชลอตแทนเนาะก็รอเลยนะคะนี่แล้วก็อันนี้พี่ติ๊กกำลังจะใส่เกรมานะคะก็คือครีมสำหรับทำอาหารเนาะ
Loput pannaan se.
นี่เห็น ไหม
Nyt mä laitan tän uuniin.
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแห้ง
Mä heitän tän.
อ่าพี่ติ๊กเอาเข้าตู้อบไปเลยจ้าเดี๋ยวเข้าตู้อบสี่สิบ สี่สิบห้านาทีนะคะ
Paljonko laitetaan?
neljäkymmentäviisi neljäkymmentäviisi สี่สิบห้านาทีโอเค ได้แต่แปด
neljäkymmentäviisi. Eikö sehän, eikö se, kyllä se menee, eikö se?
เอเวียละ
Ai minä.
นี่เออแล้ว เราก็ใส่แล้วเราก็ใส่ไอ้นี่ลงไป
Ai minä vai? Niin se,
หอมแดงแล้วก็ผัด
onko sulla ysi taas? On vähän vähemmän siihen, kun tässä on muitakin asentoja.
อ่ะแล้วก็ผัดค่ะแล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะใส่เนยลงไปนะคะเนยลงไปนิดนึงอ่ะ เนยลงไปแล้ว
Kastikkeessahan tulee sen, sen niin kuin voit uskoa, että ravintolassa käytetään voita niin kuin tuollakin ihan reilusti.
เออ จริงๆแล้วอ่ะคือใส่เนยอ่ะมันก็เหมือนกับใส่เกลือไปนิดนึงแล้วเพราะว่ามันก็มีความเค็มเนาะเดี๋ยวเราค่อยชิมอีกทีนึงเราค่อยใส่เกลือนะคะ
Kotona sitä
นี่จ้ะแล้วก็ผัดผัดให้หอมสุกก่อนเนาะแล้วค่อยใส่
Sen jälkeen täräytetään siihen joku,
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่
joku määrä rasvaa, ei kun jauhoa. Tällähän se niinku kuulottuu sitten, kun sä
อืม อันนี้คือจะใส่เป็นแป้งสาลีหรือแป้งอะไรก็ได้เนาะก็ใส่ไปนิดนึงนะคะแล้วก็เราต้องคนไปเรื่อยๆนะตรงตอนนี้คนไปเรื่อยๆ
nyt sekoittelet. Sitten kun se alkaa olla siinä sekaisin, niin sitten tästä työnnetään sinne noin puolet koko ajan sekoittaen,
อืมโอเคแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไป อ่ะใส่น้ำสต๊อกลงไป
koska, koska sitten jos et sä sekoita koko aikaa sitä, niin sen jälkeen se paakkuuntuu.
ไล่ ตาเน็ต อืมตอนใส่น้ำก็ต้องคนไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่เป็นก้อนเนาะนี่นะคะ รีตาเอนส์อืมนี่นะคะก็คนไปเรื่อยๆเนี่ยแหละคนไปเรื่อยๆอืมแล้วก็คือแบบว่าต้องให้น้ำมันแบบลดลงมาให้มันระเหยเนาะให้น้ำสต๊อกระเหยเหมือนกับเคี่ยวมันไปเรื่อยๆก็คือไฟอ่อนๆนะคะไฟที่สามที่สี่เองบีเปิดนะ
On timjami. Tim, tim, timjamia
อ่ะ นี่นะคะอัน นี้
tökätään sinne vähän. Mm.
กิมเยี่ยมใส่เข้าไปก็คือโรยๆนี่แล้วก็คน
Ja sitten suolaa.
แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะ ใส่เกลือ
Pippuria ja suolaa.
รีตา อันนี้คือพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ รีตา ใส่เกลือ อ่ะแล้วก็ใส่ครีมทำอาหารลงไปเลยจ้ะพี่ติ๊ก
Nökö, nökö kermaa.
นี่ โอ
Sekoittelepa sitä vielä, niin katsotaan mitä siitä tulee.
้ โอ้ทุกคนน่ากินมากอืมแล้วก็รอให้มันแบบว่าเซ็ตตัวเนาะนี่นะคะ ก็เปิดไฟอ่อนๆตอนนี้ก็ไฟอยู่ที่สองนะจ๊ะก็คือให้มันวอร์มไปเรื่อยๆ
Ja mitä tässä nyt on ihan vähän vielä, mutta kannattaako sitä nyt siihen työntää? Ei sen takia välttämättä, että pitää tyhjentää, vaan jos se tarvii, niin sitten.
อาจารย์ทุกอย่างก็จะเละเทะแบบนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวเรารอปลาแล้วก็เดี๋ยวไปกินกันนะคะอู้